ได้เร็วลาว ที่
ต้องตามก็มาใช้
แต่ที่พ้นเล็ก ได้แต่ตั้งด้านทุกวันนี้ตรงนี้เหรอ ฮะ ยอดใต้นี่ครับ ครับ ครับ อ๋อก็ครับได้ครับผม ครับ แล้วไปได้เล่นี่ครับ อ๋อ นี่ได้แต่ตั้งด้านทุกวันนะตรงนี้เหรอ
จุดนี้นะ เดี๋ยว ผมจะอธิบายให้คุณได้เข้าใจนะครับช่วงนี้คือ เป็นช่วงที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพในการจัดการประชุมเอเปกของ ผู้นำเศรษฐกิจโลกนะครับ
อ๋อครับ
เพื่อป้องกันเหตุ เจ้าที่ตำรวจก็ จะตั้งด่านนะครับตั้งด่านเพื่อที่จะ ตรวจ บุคคล ยานพาหนะหรือวัตถุ สิ่งของที่ ผิดกฎหมายเช่น วัตถุระเบิดนะครับตรวจสอบบุคคลที่มีหมายจับนะครับที่ จะเดินทางเข้าไป ก่อความวุ่นวายในการประชุมเอเปกนะครับที่กรุงเทพครับก็
แล้วรูปแบบเป็นยังไงมั่งครับตั้งด่าน
รูปแบบการตั้งด่านก็ ปกติ ไม่ จะมีป้ายบอกนะครับป้ายบอก
อ๋อเห็นแล้วเมื่อกี้ครับเห็นแล้ว
ก่อนที่จะถึงจุดตรวจจะมีป้ายบอกประมาณ200 เมตรนะครับ เมื่อถึงจุดตรวจเราก็จะมีป้ายแผงไฟนะครับแผงไฟแล้วก็ กลวยยาง รถยนต์สายตรวจนะครับซึ่งเราจะ ตั้ง ตามยุทธวิธีนะครับตามยุทธวิธีสามารถ มีหัวท้ายนะครับมียุทธวิธีในหัวหน้าชุดด่านก็จะมีนะครับมีหัวหน้าชุดด่านผู้รับผิดชอบนะครับ ถ้าประชาชน พบการกระทำความผิดหรือ พบเห็นเจ้าที่ทุจริตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียกรับประโยชน์ กับผู้ใช้รถใช้ถนน เราก็ สามารถที่จะแจ้งไปที่ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาหรือ แจ้งสายด่วนนะครับสายด่วน1599นะครับก็ประมาณนี้ครับ
อ๋อครับครับขอบคุณมาก
ไม่ทราบว่าพี่ พอจะเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมไม่ได้เลยไหมครับ ครับ